เอามาต่อกันที่อีกหนึ่งงานค่ะสำหรับคนที่รักการเต้นนะคะ คราวนี้ค่ะได้มาเวิร์กช็อปกับศิลปินที่ชื่นชอบด้วยนะคะ ยิ่งเป็น Kings of Dance นะคะ แล้วก็ Queen of Dance เนี่ยยิ่งตื่นเต้นไปใหญ่ไม่ใช่ใครนะคะ ก็คือแกรนฮั่นเดอะสตาร์นั่นเอง คราวนี้ก็เลยพกทั้งแรงบันดาลใจ แล้วก็ปล่อยสเต็ปกันน่าดูค่ะ ค่ะพอได้เห็นลีลาศิลปินในดวงใจนะคะ แกรนกับฮั่นเดอะสตาร์สอนเต้นกันตัวต่อตัวแบบนี้ล่ะ นักเต้นมือใหม่และแฟนคลับ เรียกได้ว่าสู้ไม่ถอยนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะอย่างสองสาวเพื่อนซีนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ตั้งอกตั้งใจเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าทั้งคู่ประทับใจในตัวศิลปินมานานแล้ว คุณกันดาตอนนี้น้องๆอายุ 11 ปีเท่านั้นนะ แต่ที่ดูมีพื้นฐานแบบนี้เพราะว่าเรียนเต้นจริงจังมาตั้งแต่อายุ 6 ปีแล้วล่ะค่ะ ก็บอกว่าการมีไอดอลในดวงใจแบบนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจชั้นเยี่ยมที่จะกระตุ้นค่ะ ให้ลองทำในสิ่งที่ชอบนะคะ ไปฟังเสียงน้องๆดูว่าตื่นเต้นไหมคะสำหรับวันนี้
ก็
ก็
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็มีความสุขค่ะที่ได้เจอพี่แกนค่ะ
ตื่นเต้น รู้สึก รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ รู้สึกดีใจที่ได้มาเจอเขาเหมือนกัน มีความสุข แล้วก็อยากจะเต้นอยากจะเต้นกับเขาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ก็มีฮั่นเป็นไอดอลแล้วก็อยากแบบเก่งเหมือนศิลปินเราเนาะ ใช่อยากแบบรู้ว่าแบบเขากว่าเขาจะได้แบบเต้นแต่ละท่าแต่ละแบบงาน ผลงานที่ออกมาอย่างเงี้ยเขาแบบต้องเหนื่อยขนาดไหนต้องเป็นยังไงต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะกว่าจะได้มายืนจุดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ อย่างฉายาหนุ่มเท้าไฟหัวใจไม่เคยหยุดฝัน อันนี้ใครติดตามหนุ่มคนนี้คงรู้อยู่นะคะ เพราะว่าต้องฝึกฝนค่ะ การเต้นมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมค่ะฮั่นนะคะ แบ่งเวลาเรียนมาหัดเต้นบีบอยกับรุ่นพี่ก็คือวานให้เขาช่วยสอนหน่อยคุณกันดา จนชนะการประกวดบีบอยประจำภาคกลางนะคะ แล้วก็มีโอกาสไปเต้นเวิร์กช็อปที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วค่ะ ประสบการณ์ชีวิตก็ทำให้มีพื้นฐานนะคะ ด้านการเต้นที่ค่อนข้างจะแน่น แล้วก็กล้าที่จะลองคิดท่าใหม่ ๆ ด้วยค่ะ แม้ว่าเรื่องการเต้นเนี่ยอาจจะดูเป็นชีวิตจิตใจของเขาและเธอนะคะ แต่ว่าก็เป็นปัญหาได้เหมือนกัน อย่างแกรนนะคะที่เห็นเนี่ยได้ทำในสิ่งที่รักนะคุณกันดา แต่ว่าแลกมาด้วยเรื่องของสุขภาพเลยค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยเต้นไปทำกายภาพบำบัดไป เพราะว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังมาหลายปีแล้วนะคะ จากการซ้อมเต้นที่ค่อนข้างจะหนักหน่วง วันหนึ่งเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ 8-9 ชั่วโมงต่อวัน คอบ่าไหล่เนี่ยระบมกันไปหมดเลยนะคะทำไมต้องทุ่มเทขนาดนั้นเราไปฟังเสียงทั้งคู่ดูค่ะ
นะซึ่งการเต้นตรงนี้เนี่ยคือไม่เคยเรียนมาก่อนเลยแต่ว่าคือเราอาศัยใจรักในศิลปินแล้วก็ใจรักในการเต้นด้วยใช่ค่ะก็เปิด YouTube แหละค่ะแล้วก็ดูทุกวันดูตลอดแล้วก็ฝึกเอาเองอย่างเงี้ยค่ะจนต้องบอกว่ามันตอนนี้เรากำลังอยู่ในเส้นทางความฝันของเราแล้วก็การก็พยายามที่จะทำให้เต็มที่ที่สุดสำหรับทุกๆบทบาททุกงานที่เราได้รับมอบหมายนะคะแล้วก็เราก็รักมันมากจริงๆสำหรับงานตรงนี้นะคะถึงแม้ว่าแกรนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะโรคหรืออะไรต่างๆที่จะทำให้แบบว่าเป็นอุปสรรคต่อการเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็สู้ตายค่ะสู้ตาย
เทคนิคอะไรที่เป็นพิเศษก็คงเป็นการออกกำลังกายฮะก็คือถ้ามีเวลาว่างจะออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอเพราะว่าคือเหมือนถ้าเกิดเราแบบ ยิ่งเป็นแบบศิลปินที่ร้องและเต้นไปด้วยกันเนี่ยมันต้องมีแบบว่าเขาเรียกว่าสุขภาพที่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันต้องแข็งแรงมาจากข้างในเลยเพราะว่า คือบางทีการหายใจเนี่ยมันเกี่ยวถ้าเราครับ เราไม่เขาเรียกว่าไม่แข็งแรงพอร้องไปได้สักพักอาจจะเหนื่อยแล้วก็เสียงร้องจะหายไปอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะนี่ก็ฝากเคล็ดลับไว้ด้วยนะคะ กิจกรรมที่เห็นแบบนี้นะคะ จัดขึ้นเป็นประจำค่ะ ก็เพื่อสานสัมพันธ์กับแฟนคลับค่ะ เพราะว่านักร้องที่แจ้งเกิดจากการประกวดเรียลิตี้โชว์แบบนี้คุณกันดานึกภาพออกใช่ไหมมีการโหวตมีอะไรแบบนี้ ก็มีพลังกำลังใจจากคนกลุ่มนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นกองหนุนสำคัญนะคะ ส่วนแฟนคลับที่ได้มาในวันนี้ก็ยิ้มกริ่มกลับบ้านไปนะคะ เพราะว่าปลื้มที่ได้ใกล้ชิดค่ะกับคนที่ตัวเองรักด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคุณอภิยาคะมาต่อกันที่เรื่องราวของเด็กๆของดิฉันบ้างนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะโผล่ไปที่ไหนค่ะชื่อของทายาทดาราฮอลลีวูดที่มาแรงก็จะต้องเป็นหนูน้อย5คนนี้นี่แหละค่ะที่ไม่เพียงจะถูกจับจ้องจากสื่อมวลชนนะคะแต่ว่าพวกเขาก็ยังมีอิทธิพลไปซะทุกๆด้านเลยค่ะ
ค่ะ
Is there a more recognizable 6-year-old in the world?
สื่อมวลชนนะ คะถึงกับยกให้
It's Suri Cruise, daughter of Tom Cruise and Katie Holmes.
เธอค่ะเป็นเจ้า หญิงตัวน้อยของวงการมายาตั้งแต่
But sometimes you can be sorry for a name like Suri.
ลืมตาดู โลกเลยนะคะก็คือซูริครูซนั่นเองค่ะสาว
According to In Touch magazine, Katie refers to Suri as Sarah while they're in the public streets of New York City because she doesn't want to raise extra attention for her daughter.
น้อยในตาสีฟ้าทายาทของทอมครูซและ เคที่โฮมส์นะคะ แม้ว่าจะดูไม่จง ใจค่ะแต่ว่าภาพการปรากฏ ตัวทุกครั้งของ
Since Suri is such a rare name, it becomes a security issue when she's called.
เธอก็เป็นที่จดจำในแบบของแฟชั่ นนิสต้าตัวน้อยนะคะใส่ชุดไหนชุดนั้นต้องขายดีค่ะคุณอภิยาแต่หนูน้อยก็เคยโดนข้อครหามาแล้วเหมือนกันนะคะเมื่อครั้งที่ใส่รองเท้าส้นสูงค่ะซึ่งก็อาจจะดูเกินวัยนะคะแล้วก็เป็นอันตรายต่อกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แต่น่าเสียดายนะคะที่ช่วงหลังๆเราคงจะไม่ค่อยได้เห็นแฟชั่นจัดเต็มของเด็กสาวน้อยค่ะวัย 6 ปีแล้วนะคะเพราะว่าหลังจากที่พ่อแม่หย่าร้างกันเคที่เนี่ยก็อยากจะให้ลูกนะคะกลับมาเป็นเด็กสาวธรรมดาค่ะที่ไม่ต้องโดนสื่อจับจ้องเหมือนแต่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันดับที่2นะคะไม่ใช่ลูกเต้าเหล่าใครเลยค่ะเพราะว่าหน้าตานะคะที่แทบจะเป็นตราประทับครอบครัวเบคแฮมเลยค่ะกับลูกสาวคนสุดท้องวัยเพียงแค่ขวบกว่าเท่านั้นนะคะฮาร์เปอร์เซเว่นนั่นเองเรื่องความโด่งดังนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะคุณอภิยาเพราะว่าปาปารัสซี่จับตาตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นแบบนี้เนี่ยเธองานเยอะกว่าแฟชั่นกูรูบางคนอีกนะคะเพราะว่าถูกคุณแม่วิกเนี่ยแหละค่ะหอบหิ้วเข้าเอวกระเตงไปงานแฟชั่นวีคเป็นว่าเล่น
อ่า ค่ะ
แถมว่ากันว่าเธอนั้นมีเสื้อผ้าแบรนด์เนมเต็มตู้เลยด้วยนะคะ
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นั่งแถวหน้าเลยนะคะ
ใช่ค่ะ จะมาต่อกันที่ลำดับที่ 3 นะคะ ลูกสาวแท้ๆของแองเจลิน่าโจลี่กับแบรดพิตต์ค่ะไชโลโจลี่พิตต์นั่นเอง
ค่ะ
เธอมักจะถูกเปรียบเทียบกับสาวน้อยสุรินะคะ ด้วยวัยที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าสไตล์การแต่งตัวนี่ได้ว่าแตกต่างกันมากทีเดียวค่ะ เพราะว่าไชโลนะคะก็มักจะมาในมาดของสาวเท่ๆด้วยการสวมกางเกงยีนแนวเซอร์ๆค่ะ ที่เข้ากับผมซอยสั้นนะคะ นี่เหมือนเด็กผู้ชายไหมคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นสาวน้อยนะคะ
อ๋อ
อย่างการสวมกางเกงยีนแนวเซอร์ๆนี่ค่ะแต่งตัวเซอร์ๆนะคะ
ค่ะ
แม้ว่าคุณย่าเนี่ยจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ แต่ว่าคุณแม่แองเจลิน่าโจลี่ก็
อ๋อ
confirm นะคะว่าการให้ไชโลเนี่ยแต่งตัวในแนวที่ลูกสาวชื่นชอบค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเคารพสิทธิ์ของเธอนั่นเอง
ค่ะโอ้นอกจากจะออกมาประท้วงเรื่องสิทธิ์ไปทั่วโลกก็ยังให้สิทธิ์กับลูกตัวเองด้วยนะอ๋อ
เองด้วยใช่ค่ะ มาอันดับที่ 4 บ้างนะคะ มาดูหนุ่มน้อยกันบ้างกับแม็กแอนโทนีค่ะ
ค่ะ
ที่พ่อแม่ก็เป็นนักร้องเชื้อสายลาตินชื่อดังนะคะ ก็คือคุณมาร์คแอนโทนีกับเจนนิเฟอร์โลเปสนั่นเอง
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยน้องแม็กนะคะมีพี่สาวฝาแฝดด้วยชื่อว่าเอมม่า ซึ่งนิตยสาร People นะคะที่ได้ไปบันทึกภาพแรกเกิดของทั้งคู่ ก็ต้องจ่ายเงินค่ะ เป็นเงินถึง 180 ล้านบาทเลยนะคะ กว่าจะได้รูปของทั้งคู่มาขึ้นปกเพื่อเรียกยอดขายค่ะ มาที่คนสุดท้ายกันบ้างนะคะ มาที่ฟลินต์บลูมค่ะ ที่เพิ่งอายุครบ 2 ขวบไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะ รอยยิ้มที่สดใสแล้วก็เป็นเด็กอารมณ์ดีตลอดเวลานะคะ ดูยังไงก็คล้ายคุณพ่อออร์แลนโดบลูมไม่มีผิดเลยค่ะ ส่วนเรื่องของการแต่งตัวก็ต้องบอกว่าไม่น้อยหน้าลูกใครเลยนะคะ เพราะว่ามีคุณแม่มิเรนดาเคอร์ค่ะ ที่เป็นนางแบบชื่อดังสักอย่างนะคะ แต่ปาปารัสซี่เนี่ยก็คงจะไม่ค่อยชอบครอบครัวนี้เท่าไหร่
ค่ะ
เพราะว่าคู่รักดาราดังห่วงลูกชายค่ะ เหมือนกับจงอางห่วงไข่เลยจะถ่ายรูปแต่ละทีนี่ยากเย็นมากเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะนี่ขนาดแอบถ่ายบ้างอะไรบ้างนะคะยังโด่งดังขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าได้ถ่ายแบบเต็มๆนี่โหจะดังขนาดไหนอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ โด่งดังขนาดไหนเนาะ ค่ะ ก็ข้อมูลที่มานะคะ ก็มาจากนิตยสารค่ะ Forbes นะคะ Mother and Baby ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ The Daily Beast นะคะ แต่คุณอภิยาอย่างไรก็ตามนะ ต้องบอกว่าเด็กๆเหล่านี้ที่โด่งดังได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่จับจ้องถูกจัดอันดับเนี่ย ก็ต้องเพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่ที่โด่งดังด้วยนะคะ
อ๋อก็คือเหมือนนำร่องมาให้แล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ปิดท้ายเบรกนี้กันค่ะ ที่คลิปสนุกๆนะคะ ของเด็กน้อยค่ะ ที่ดังไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือครูซเบคแฮมนั่นเองค่ะ ขโมยซีนคุณแม่ค่ะ ด้วยลีลาเบรกแดนซ์นะคะ ในคอนเสิร์ต Spice Girl ค่ะ